เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆนะผู้ชมไปเลือกซื้อเลือกใช้นะครับคันนี้เป็น Mitsubishi Lancer กาแลนครับ ตัวแรงเลยคันนี้ขายเพียง 26,000 บาทเท่านั้นเอง สภาพยังดีสีสันยังสวยครับเดิมๆบางๆ เครื่องดีแอร์เย็นครับเล่มครบ สมบูรณ์เอาไปใช้งานกันได้เลยครับ ไปขี่กันแดดกันฝนขี่เที่ยว ขี่เดินทางไกลกันได้สบายครับมิตซูกาแลนปี 96 ครับคันนี้ หล่อๆนะครับ ทรงสไตล์ซีดานสปอร์ตครับ สีสันสวยงาม แม็กยังหล่อยางดอกหนาๆ พร้อมใช้ได้ยาวๆ แล้วกับราคาถูกๆ 26,000 บาท ท่านใดมองหารถราคาย่อมเยาใช้งานลองดูลองพิจารณากันนะครับ ถ้าชอบฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วย มีรถสวยๆ ถูกๆ ให้เลือกซื้อประจำเลย ได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับ ฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยครับ ตะเข็บซอกหลืบเดิมๆสีสันสวยงามรอบคันครับ รีวิวดูกันใกล้ๆครับ ห้องเครื่องครับเดิมๆตามนี้ครับภายในเบาะหนัง เกียร์ธรรมดาหน้าต่างไฟฟ้าสภาพดีพร้อมใช้งาน พิกัดดูรถอยู่บ้านโป่งนะครับ สนใจ ไปดูตัวจริงไปทดลองขับประกอบการตัดสินใจกันก่อนนะครับ เพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง ติดต่อนัดหมายกับเจ้าของได้โดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิป ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนยังไงฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ